สระอึ สระอือ สระอึและสระอือนะคะ เป็นเสียงสระที่มีความคล้ายกันอีกแล้วค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาฝึกออกเสียงสระกันนะคะ ดูรูปปากก่อนอันดับแรก สระอึเราไม่ต้องอ้าปากกว้างแล้วนะคะ แต่ว่าเสียงเนี่ยจะเปล่งออกมาจากด้านในนะ สระอึ สังเกตดูสัญลักษณ์ที่คุณครูให้มาด้านล่างนะ ที่มันมีสีเหลืองและสีแดงนะคะ สีเหลืองเนี่ยหมายความว่าเราออกเสียง ส่วนสีแดงเนี่ยก็คือไปต่อไม่ได้แล้ว หมายความว่าสระอึเนี่ยเขาเป็นสระเสียงสั้นนั่นเองลองดูกันว่าไปต่อไม่ได้จริงหรือเปล่าลองดู สระอึ สระอึ ถ้าลากต่อไปยาวๆเนี่ยเสียงจะเพี้ยนนะ จะไม่ได้เหมือนเดิม มาดูสระอือกันบ้างนะคะ สระอือเนี่ย ด้านล่างสีเหลืองๆเนี่ยเป็นลูกศร มีหัวชี้ไปยาวๆได้เลย แสดงว่าเขาเนี่ยน่าจะออกเสียงยาวๆได้ เดี๋ยวมาลองดูกันนะ สระอือ ยาวมากแต่เสียงไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ สระอือ เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าสระใดที่สามารถลากเสียงยาวๆได้แต่เสียงเขาไม่เปลี่ยนเนี่ย แสดงว่าเขาคือคุณสระเสียงยาวนั่นเอง มาฝึกเขียนสระอึสระอือก็ สองสระนี้ก็เขียนคล้ายๆกันอีกนะคะ มาดูสระอึก่อน สระอึนะ จำสระอิได้หรือเปล่า เขาเขียนคล้ายกันนะดูก่อนนะ แบบนี้นะ โค้งมาแบบนี้นะ และมี วงกลมอยู่ด้านบน มีวนวงกลมอยู่ด้านบนด้วยและขีดตรงนี้ ลองสังเกตดูว่าสระอึเนี่ยวางอยู่ตำแหน่งไหนของพยัญชนะ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านบน หรือด้านล่าง สังเกตจากอะไรคะนักเรียน เราสังเกตจากเส้นขีดตรงนี้ใช่ไหมคะ เพราะเส้นขีดเนี่ยเขาแทนพยัญชนะ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าสระอึเนี่ยจะต้องวางอยู่บนด้านบนนะของพยัญชนะนะคะ ลองฝึกเขียนอีกครั้งนะคะ เส้นนอน โค้ง และวนเป็นวงกลมนะคะ อีกรอบค่ะ เส้นนอน โค้ง และวนเป็นวงกลม ไม่ยากนะ ไม่ยาก ลองฝึกดู ต่อมาเป็นสระอือ ลองเขียนดูนะคะ คล้ายๆกันเลย เส้นนอน โค้ง และ ลากสองขีดแบบนี้ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ สระอือก็วางด้านบนของพยัญชนะเหมือนกัน สังเกตนะสระอือเนี่ยเราเขียนแบบนี้ถูกต้องไหมคะถ้าสมมุติว่าเราเอาไปประสมคำแต่ว่าการประสมนั้นเนี่ยมีแค่พยัญชนะประสมกับสระอือไม่ได้มีตัวสะกดนะ เราจะมีด้านหลังอีกหนึ่งตัวก็คือตัว อ แบบนี้ค่ะในกรณีที่ไม่มีตัวสะกดนะเราจะมีตัวอมาปิดท้าย เช่นคำว่ามอ อือ มือ มออือมือ แต่ถ้าสมมุติว่ามีตัวสะกดมาต่อท้ายนะตัวอเนี่ยจะหนีหายไปเลยนะแล้วตัวสะกดตัวนั้นเนี่ยจะมาแทนที่ตัวอนั่นเองค่ะเช่น อันนี้เป็นมออือมือไม่มีตัวสะกดถ้าครูแจนใส่ ตัวสะกดเข้าไปเป็นตัวดอจะกลายเป็น มอ อือ ออ่างจะหนีหายไปเลยนะและแทนที่ด้วยตัวสะกดก็คือตัวดอ คำนี้อ่านว่า มออือดอมืด เห็นไหมมออือดอมืดถ้าเป็นสระอึก็ปกติเลยค่ะสมมุติว่าไม่มีตัวสะกดเขาก็จะวางอยู่ด้านบนพยัญชนะเฉยๆแต่ถ้ามีตัวสะกดเราก็สามารถใส่ตัวสะกดลงไปได้เลย เดี๋ยวมาลองประสมคำกันนะคะประสมคำสระอึ อันนี้ครูแจนก็มีจิ๊กซอว์ วางจิ๊กซอว์พยัญชนะวางกระจัดกระจายเลยนะคะนักเรียนเดี๋ยวนักเรียนลองหยิบจิ๊กซอว์เนี้ยมาประสมกับสระที่คุณครูให้ไว้นะประสมแบบไม่มีตัวสะกดก่อนนะคะ หยิบตัวไหนก่อนดี ตัวสีเขียวนี่ไหมตัวสีเขียว ตัวหอหอ ประสมด้วยสระอึ หึ อ่านว่า หออึหึ ถ้าหอ ประสมด้วย สระอือ อย่างที่คุณครูบอกครั้งแรกนะคะถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยไม่มีตัวสะกดมาผสมด้วยนะให้เราใส่ตัวอลงปิดด้วย ปิดเขาไว้เลย คำนี้อ่านว่าหือนะคะหืออ่านว่า หออือหือ สังเกตนะถ้าสระอึเนี่ย ไม่ต้องมีอะไรมาตามหลัง ส่วนสระอือถ้าไม่มีตัวสะกดนะจะต้องมีออ่างมาตามนะคำอื่นบ้างรอแล้วกันนะคะตัวรอ ยังไม่มีตัวสะกดนะ รอ อึรึ รออึรึ อ่ะสระอือบ้างสระอือ รอ อือ รือ แต่ต้องมีตัวอมาปิดนะ แบบนี้ค่ะ รออือรือ คุณครูแล้วถ้าสมมุติว่า หนูอยากใส่ตัวสะกดลงไปได้ไหมคะ ได้ค่ะมาดูกันว่าถ้าเราจะใส่ตัวสะกดลงไปเนี่ยเราจะใส่ยังไงสระอึก่อนนะเดี๋ยวคุณครูจะเอาตัวมอแล้วกันตัวมอ มอ ประสมกับสระอึ มออึ นอ มึน สังเกตดูว่าเขาเนี่ยสามารถวางตัวสะกดลงตามไปด้านหลังได้เลยไม่มีการเปลี่ยนหรือไม่มีอะไรหายไปเลยนะคะคำนี้อ่านว่ามออึนอมึนอันนี้เป็นตัวคอนะตัวคอ คอ อือ ถ้าสมมติว่าคออือคือนะ มี ตัวสะกด เป็นตัวนอ คำนี้นะตัวอจะวิ่งหนีหายไปเลย วิ่งหนีหายไปเลยไม่ได้เปลี่ยนรูปนะคะแค่วิ่งหนีหายไปแล้วตัวสะกดเนี่ยก็จะมาแทนที่เขียนใหม่เป็น คอ อือ นอ คืน เห็นไหมเห็นไหมไม่ยากนะอันนี้ก็ตัวอจะหายไปแล้วเราก็เอาตัวสะกดเนี่ยมาแทนที่นะสำหรับคำอื่นๆก็เหมือนกัน มีใครเหนื่อยบ้างมีใครแบบว่าโอ้ยคุณครูไม่ไหวแล้วค่ะเหนื่อยจังเลยหนูขอพักได้ไหม คุณครูแน่นอนว่าใจดีอยู่แล้วนะ ก็จะมีนิทานจิ๋ว วันนี้นะคะคุณครูก็เลยมีนิทานจิ๋วมาฝากน้องๆกันนะนิทานจิ๋วเรื่องอะไรเรื่องอะไรมาดูกันอ่ะเรื่อง ลุง ลุงชื่ออะไรนะ ลุงหมึก กับ ให้ทายว่าเจ้าหนูน้อยคนนี้ชื่ออะไร ชื่อเจ้าอะไรดี อ่ะ เราเรียนสระอึกับสระอือถูกไหมลุงหมึกกับเจ้า จืดนั่นเองค่ะนิทานจิ๋วเรื่องลุงหมึกกับเจ้าจืดเนี่ยจะมีเนื้อหาเป็นยังไงเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนที่จะไปฟังนิทานนะ เดี๋ยวเรามารู้จักคำศัพท์และตัวละครในเรื่องกันก่อนนะคะ ตัวแรก เสื้อสีส้มมีหนวดสีขาวแบบนี้ก็คือใคร เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วคุณลุงชื่ออะไรนะ คุณลุงเขาชื่อลุงหมึกนั่นเองค่ะ ลุงหมึกเป็นยังไงเขาดูท่าทางแบบว่าใจดีไหมหรือว่าแบบดูแบบน่ากลัวจังเลยค่ะคุณครู ต่อไปนะ เจ้าเด็กคนนี้ทำท่าแบบว่า สงสัยอะไรอยู่สักอย่าง เขาชื่อเจ้าจืด ลุงหมึกกับเจ้าจืดนะ เจ้าจืดเนี่ยเขาเป็นหลานของลุงหมึกนั่นเองค่ะคำที่สามก็คือตอนดึก ตอนดึกก็คืออะไร ตอนค่ำตอนดึกอะแบบฟ้ามืดแล้วทุกคนเป็นเวลานอนแล้วจริงๆต้องนอนแล้วนะคะเด็กๆ แต่ว่าในเรื่องเนี่ยเขาทำอะไรกันตอนดึกคำต่อไปเสื้อยืด เสื้อยืด และคำสุดท้าย มือถือ จริงๆแล้วเนี่ยมือถือเนี่ยนะคะเป็นคำที่เราพูดย่อๆเท่านั้นเอง จริงๆเราต้องเรียกว่าโทรศัพท์มือถือถูกไหม แต่ว่าคุณครูเขียนแบบว่าสั้นๆนะว่าเป็นแบบมือถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูภาพกันก่อน ให้น้องๆลองจินตนาการดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นณบ้านหลังนี้ ดูด้านนอกหน้าต่างเนี่ยน่าจะเป็นตอนกลางวันหรือกลางคืนคะนักเรียน คุณครูเดานะว่าเมื่อกี้มีคำศัพท์ว่าตอนดึกน่าจะเกิดขึ้นตอนกลางคืน มีลุงหมึกยืนอยู่หน้าตาแบบว่าเคร่งขรึมมากแล้วมีไอ้เจ้าจืดเนี่ย ยืนแบบทำหน้าแบบจะร้องไห้อยู่มาดูตรงบริเวณห้องกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะ ห้องเนี่ยเป็นห้องกว้างๆนะคะ แล้วก็มี กล่องกระดาษ มีลูกบอล มีของเล่นวางอยู่เต็มพื้น และมีโทรศัพท์มือถือด้วย มีอะไรอีก มีกองหนังสือ ตรงนี้เป็นกล่องเสื้อยืด มีอะไรอีกคะ มีชั้นนะคะ มีชั้นวางหนังสือเต็มไปหมดเลย มีแจกัน ลองคิดดูว่าเกิดอะไรขึ้น ใครเป็นคนทำให้ของเล่นเหล่านี้กระจัดกระจายอยู่เต็มพื้น ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังนิทานจิ๋วกันเลยค่ะ นิทานจิ๋วนะ เจ้าจืดเนี่ยเป็นหลานของลุงหมึก เจ้าจืดเป็นเด็กดื้อ เจ้าจืดชอบเล่นของเล่นน้องๆชอบเล่นของเล่นไหมคะ คุณครูเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยชอบมากของเล่นเยอะแยะมากชอบเล่นของเล่นแต่ไม่เก็บให้เป็นระเบียบ ตอนดึกลุงหมึกเข้ามาในห้อง เห็นของกระจัดกระจาย มีทั้งของเล่น หนังสือ กองเสื้อยืด และมือถือ ลุงหมึกดุเจ้าจืด อ่ะ โดนดุแล้วตอนนี้โดนดุแล้ว เจ้าจืดยืนสำนึกผิด ร้องไห้ ฮือฮือฮือ สำนึกผิดแล้วนะตอนนี้ เจ้าจืดสัญญาว่าจะเก็บของให้เป็นระเบียบและจะเป็นเด็กดี เหตุการณ์นะก็คือใครเป็นคนทำให้ของเหล่านี้กระจัดกระจายอยู่ในห้องนะ เป็นลุงหมึกหรือว่าเป็นเจ้าจืด ใครคะนักเรียนแน่นอนนะว่าจะต้องเป็นเจ้าจืดแน่นอนนะ เล่นของเล่นแล้วก็ไม่ยอมเก็บเนี่ย แล้วก็วางของเต็มไปหมดเนี่ย นอกจากของเล่นแล้วยังมีแบบไปแอบเอาโทรศัพท์เนี่ยมาเล่นแล้วก็วางไม่เก็บด้วย มีกองเสื้อยืดด้วย เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตอนดึกนั่นเอง ลุงหมึกเนี่ยเข้ามาเห็นเนี่ยก็แบบ โกรธมากทำไมเล่นของเล่นแล้วไม่เก็บ ก็เลยดุไปนะ ดุแล้วเป็นยังไงเจ้าจืดรู้สึกยังไง เจ้าจืดเนี่ยต้องยืนสำนึกผิดแบบว่าโอ้โหวันนี้โดนดุแล้วแบบลุงหมึกนี่ต้องดุมากๆแน่เลย เพราะว่า สำนึกผิดแบบว่าร้องไห้ฮือฮือฮือออกมาเลย อ่ะคราวนี้เจ้าจืดก็ สำนึกผิดแล้วนะครับ ก็สัญญาว่าจะเก็บของให้เป็นระเบียบและเป็นเด็กดีใช่ไหมมาดูกันนะ คุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยลองหาคำที่มีสระอึและสระอือ สระอึและสระอือนะ จากในเรื่องนี้ว่ามีคำไหนบ้างนะคะ เริ่มจากเจอแล้วนะ เจ้าจืดเป็นหลานของลุงหมึก คำว่าจืด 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 หนึ่งคำละ คำต่อไป ลุงหมึก เห็นสระอึไหม เห็นสระอึนะคะ คำนี้นะ เจ้าจืดซ้ำ เป็นเด็กดื้อ คำว่าดื้อนะ ดออือดือ ไม้โทดื้อนะ มีสระอืออยู่ด้วย วงไว้ คำนี้ เจ้าจืด เดี๋ยวขีดไว้ดีกว่า ขีด เจ้าจืด ชอบเล่นของเล่นแต่ไม่เก็บให้เป็นระเบียบ ตอนดึก คำว่าดึก ดออึกอดึก ตอนดึก เจอลุงหมึกแล้วลุงหมึก หอมออึกอหมึกเข้ามาในห้อง เห็นของกระจัดกระจาย มีทั้งของเล่น หนังสือ คำว่าหนังสือ สออือสือ กองเสื้อยืด เห็นไหมคำว่ายืด ยออือดอยืด สังเกตนะคะนักเรียนคำว่าหนังสือเนี่ยก็คือมีตัวอมาปิดหมายความว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีตัวสะกดนะ ตัวอไม่ใช่ตัวสะกดนะคะ ส่วนคำว่ายืดนะ มีตัวดอมาสะกด ตัวอเนี่ยต้องวิ่งหนีหายไปเลยนะ ให้ตัวดอเนี่ยมาแทน เห็นไหม ความแตกต่างระหว่างสองคำนี้คือคำที่ไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกด ต่อไปกันเลย และมือถือ สองคำเลย คำว่ามือกับคำว่าถือสะกดพร้อมกันนะคะ มออือมือ ถออือถือ มือถือ อีกครั้งค่ะ มออือมือ ถออือถือ มือถือ ต่อกันเลย ลุงหมึก หอมออึกอหมึกคำเดิม ดุเจ้าจืด จออือดอจืด เจ้าจืดคำเดิมเลย ยืน ยออือนอยืนนะ สระอือมีตัวสะกดนะคะ สำนึก คำว่านึก นออึกอนึก สำนึกผิด ร้องไห้ ฮือฮือฮือ เสียงร้องไห้นะคะ ฮือฮือฮือ ก็คือตัวฮอประสมกับสระอือ เขาไม่มีตัวสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีออ่างเนี่ยมาปิดไว้ ฮือฮือฮือ ขีดไปเลยยาวๆ เจ้าจืด เจ้าจืด จออือดอจืด สัญญาว่าจะเก็บของให้เป็นระเบียบและเป็นเด็กดี จบกันไปแล้วนะ สังเกตเลยนะว่ามีทั้งสระอึและสระอืออยู่เยอะมากในเรื่องนี้นะ น้องๆเนี่ยสามารถไปฝึกอ่านเพื่อฝึกสระอือสระอือ ฝึกสะกดคำได้นะคะ นำเรื่องนี้ลุงหมึกกับเจ้าจืดเนี่ยไปฝึกสะกดได้ มาเล่นเกมกันเถอะ มีเกมด้วย มีเกมเล็กๆน้อยๆนะ มาให้ฝึกสมองกัน มาเล่นเกมกันเถอะนะเนี่ย มีกล่องกระดาษอยู่ตรงนี้ด้วย ให้ทำอะไรเนี่ย ให้ทำอะไรคะ มีกล่องกระดาษด้วยใบ้ให้ ไปดูกัน เมื่อสักครู่เนี้ย เจ้าจืดเนี่ยเขาโดนดุใช่ไหมว่าแบบ เนี่ยทำไมไม่เก็บของให้เป็นระเบียบ แล้วตอนนั้นน่ะมันก็เป็นตอนดึกแล้ว น้องๆสงสารเจ้าจืดกันไหมอะว่าแบบเขาควรจะไปนอนนะคะน้องๆ แต่ว่าแบบต้องมาเก็บของเยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้น น้องๆเนี่ยจะต้อง มีจิตอาสา หมายความว่ามีจิตใจที่จะแบบอยากช่วยเหลือคนอื่นนะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะชวนน้องๆเนี่ยไปช่วยเจ้าจืดเนี่ยเก็บของกัน แต่จะเป็นการเก็บของไว้ในกล่องกระดาษ2กล่องด้วยกัน 2กล่องเนี้ยจะแยกเป็น กล่องที่เป็นสระอึกับกล่องที่เป็นสระอือ มาลองดูนะคะว่าคุณครูเนี่ยจะให้สิ่งของแล้วก็ให้ชื่อคนให้สิ่งของต่างที่อยู่ในเรื่องเนี่ยมาแล้ว เดี๋ยวน้องๆเนี่ยช่วยกันแยกนะว่าอันไหนเป็นสระอึแล้วอันไหนที่เป็นสระอืออ่ะเริ่มจากเสื้อยืดก่อน เสื้อยืดคำว่ายืด สังเกตคำว่ายืด ยืดเป็นสระอึหรือสระอือ สระอึหรือสระอือคะเขียนแบบนี้นะ เขาเขียนแบบนี้ ตัวนี้เป็นสระอึหรือสระอือคะใช่เป็นสระอือ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองลากไป เก็บในกล่องนี้เก็บไปแล้วหนึ่งอย่าง ต่อไปเป็นคำว่าอะไรดีคำว่าลุงหมึก สังเกตคำนี้นะคำว่าหมึก หอมออึกอหมึกเขาเขียนแบบนี้ สระแบบนี้เขาเรียกว่าสระอะไรสระอึหรือสระอืออึหรืออือคะถูกต้องค่ะก็คือสระอึนั่นเองมาเก็บของใส่กล่องกันอันนี้เขาไม่ใช่ของนะเขาเป็นคุณลุงนะแต่ว่าเราก็เอาคำเนี่ยมาใส่กล่องแต่จริงๆแล้วถ้าแบบไปเจอคนชื่อหมึกนี้น้องๆจะเก็บลุงหมึกใส่กล่องไม่ได้นะคะเขาเป็นคนนะต่อไปคืออะไรดีมือถือแล้วกันมือถือมือถือมีสองสระเลยมีสองจุดเลยจะเป็นสระอะไรบ้างเขียนแบบนี้ทั้งคู่เลยตัวนี้ก็คือสระอะไรคะสระอือนั่นเองเก่งมากเก็บใส่กล่องสระอือผ่านไปแล้ว3คำต่อไปคำว่าดื้อคำว่าดื้ออันนี้นะคำว่าดื้อเนี่ยไอ้เจ้าจืดเนี่ยเขาเป็นเด็กดื้อนะเขาเล่นแล้วก็ไม่เก็บของสระอะไรคะดู เขียนแบบนี้ถ้าเขียนแบบนี้แน่นอนเลยค่ะว่าต้องเป็นสระอือลากไปเก็บเลยเหลืออีก2อย่างหนังสือคำว่าสือนะคะสือสออือสือนะเขียนแบบนี้เพราะฉะนั้นหนังสือก็คือคำที่มีสระอือและคำสุดท้ายคือคำว่าเจ้าจืดเจ้าจืดจออือดอจืดสระเขียนแบบนี้นะ เจ้าจืดมีตัวสะกดเป็นตัวดอ เราจะต้องเก็บเจ้าจืดไปในสระ อือโอ้โห เวลาอันรวดเร็วเก็บเสร็จแล้ว เจ้าจืดนี่แบบสบายเลยค่ะ เดี๋ยวไปนอนนะตอนดึกแล้วตอนนี้อะ มาดูกันว่า ในกล่องเนี่ยมีสระอึกี่คำและสระอือกี่คำมาดูสระอึก่อน สระอึมีแค่คำเดียวนะก็คือลุงหมึกนั่นเองลุงหมึกเขาอยู่ในกล่องสระอึส่วน ในกล่องสระอือเนี่ยมีคำว่าเสื้อยืด มีมือถือ มีหนังสือ มีดื้อและมีเจ้าจืดมี5คำนะคะอ่ะ สระอือจะมากกว่าสระอึเดี๋ยวก่อนที่จะจบในวันนี้นะก็เดี๋ยวขอฝากข้อคิดไว้ให้น้องๆนิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเล่นของเล่นเนี่ยนะคะเราจะต้องเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะไม่ได้บอกว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวกลัวคุณพ่อคุณแม่หรือคุณลุงมาดุนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องสร้างนิสัยให้เป็นเด็กดีเป็นคนมีระเบียบวินัยนะคะเล่นเสร็จแล้วก็ไปเก็บ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เรามีจิตอาสานะเราสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้เช่นวันนี้นะนักเรียนเก่งมากช่วยเจ้าจืดเนี่ยเก็บของต่างๆได้แบบรวดเร็วนะแล้วก็แบบถูกต้องทุกอย่างเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะเวลาว่างนะคะเล่นของเล่นเสร็จแล้วเก็บให้เรียบร้อยแล้วก็ต้องมีน้ำใจนะแล้วก็อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนวันนี้สระอึสระอือนะคะฝึกทบทวนอ่านเขียนให้คล่องแล้วเราจะได้เก่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ